สวัสดีค่ะ
ค่ะมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในรายการ
ข่าวใส่ไข่ใส่ใจทุกเหตุการณ์
โดยมีดิฉันนางสาวสุทธิมาอินทรำ
ดิฉันนางสาวอรุณีเกือกรำ
และดิฉันนางสาวภัคจิรา โกรัม ในช่วงนี้มีละครอะไรที่เป็นกระแสบ้างไหมคะพี่เอิญ
ถ้าพูดถึงละครที่เป็นกระแสในช่วงนี้ น่าจะเป็นละครดึกดำบรรพ์ค่ะ อยากจะรู้จังเลยว่าละครเรื่องนี้เป็นมายังไงพี่จุนรู้ไหมคะ
ค่ะ ทุกคนก็คงอยากจะทราบกันใช่ไหมคะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จุนจะมาเล่าให้ฟังเลยค่ะ ละครดึกดำบรรพ์นะคะ สร้างขึ้นเมื่อครั้งที่พระเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ได้ไปยุโรปมีโอกาสได้ชมละครโอเปร่าค่ะ เมื่อกลับมาจึงเล่าถวาย และกราบทูลชวนสมเด็จพระเจ้าวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ให้ทรงร่วมมือจัดทำอุปรากรแบบไทยขึ้นเลยค่ะ โดยสมเด็จพระเจ้าวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงพระนิพนธ์บทและจัดกระบวนการลำนำสำหรับขับร้องและบรรเลงปี่พาทย์ตลอดจนกระทั่ง คิดจัดวิธีการเล่นละครทีเดียวเลยค่ะพี่ม่อน ส่วนเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ทำเครื่องแต่งตัวละคร เพื่อให้ละครผู้หญิงของท่านเล่น และสร้างโรงละครขึ้นในบริเวณ วังบ้านหม้อ ตั้งชื่อโรงละครนี้ว่าโรงละครดึกดำบรรพ์ค่ะ เพราะอยากให้ชื่อนี้เป็นชื่อคณะละครของท่าน แทนที่จะเรียกว่าละครเจ้าพระยาเทเวศแบบเดิม ละครที่คิดปรับปรุงขึ้นใหม่นี้เล่นเป็นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2442 ค่ะ ต่อมาคนทั่วไปเรียกละครชนิดนี้ว่าละครดึกดำบรรพ์ค่ะ ตามชื่อโรงละคร แม้กระทั่งวงปี่พาทย์ที่ใช้บรรเลง ซึ่งมักกำเนิดมาก่อนถึง 10 ปีทีเดียวเลยค่ะ ก็เรียกว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ตามชื่อโรงละครไปด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นแค่เนื้อหาคร่าวๆนะคะ ถ้าอยากรู้ประวัติหรือความเป็นมาเนี่ย ขอเชิญพี่หมอนเลยค่ะ
ค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ เดิมทีเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ได้ริเริ่มจากการแสดงคอนเสิร์ตที่ต่อกันเป็นเรื่อง ซึ่งได้รับแนวคิดบางส่วนมาจากตะวันตก มาจึงได้พัฒนาเป็นการแสดงที่มีผู้แสดงตามบทบาท เพื่อร่ายรำเสริมบทเจรจา และใช้ฉากประกอบ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยา รานุวัติวงศ์ทรงมีบทบาทสำคัญในการสร้างรูปแบบการจัดการแสดงและทรงนิพนธ์บทละครค่ะ โรงละครดึกดำบรรพ์นะคะ เป็นโรงละครที่สร้างขึ้นที่วังของพระเจ้า ยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ จึงได้ตั้งชื่อโรงละคร ดึกดำบรรพ์และต่อมาละครประเภทนี้นะคะ จึงได้ถูกเรียกตามชื่อโรงละครไปด้วยการแสดงครั้งแรก จัดแสดงครั้งแรกในปีพ.ศ. 2442 ค่ะ ในเนื่องโอกาสรับรองพระเจ้าเหลอเป่าแห่งประเทศรัสเซียค่ะ และมีลักษณะเด่นดังนี้ค่ะ
การจัดการแสดงจัดบนเวที มีการใช้เทคนิคและฉากประกอบที่สมจริงและมีการใช้เครื่องกลไกเข้ามาช่วย <coughs> การแสดงดำเนินเรื่องด้วยการร้องเป็นหลัก สลับกับการรำและบทพูด บทบาทนักแสดง ผู้แสดงต้องร้องเองและรำเองค่ะ เครื่องแต่งกายนะคะ แต่งกายคล้ายละครใน แต่ไม่นิยมสวมหัวโขน มักจะใช้วิธีการเขียนหน้าแทนค่ะ ดนตรีใช้ปี่พาทย์ไม้นวม เครื่องใหญ่ ยกเว้นเครื่องที่มีเสียงแหลมบางอย่าง เช่น ระนาดทองและฆ้องเล็ก ซึ่งต่อมาได้พัฒนา กลายเป็นวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ โรงละครดึกดำบรรพ์ค่ะ
ค่ะ และกลุ่มของพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ